สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำตาลเปรี้ยวนะคะ คลิปนี้ก็นำเสนอเช่นเคยเกี่ยวกับประเด็นกระแสของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนั่นเองนะคะ คลิปนี้จะเป็นการขออนุญาตนำเสนอของคุณฮิบาโนะฮิบา โนะนะคะ ในช่องต่อตอนั่นเองนะคะ ในการวิจารณ์เกี่ยวกับกลุ่มคนที่เข้ามา จับจ้องจับผิดอาจารย์เบียร์ในการสอนธรรมะว่าสอนผิดเอ่ยแล้วก็ พยายามที่จะหาเหตุผลที่จะมา ยุติบทบาทในการสอนธรรมะของอาจารย์เบียร์นั่นเอง สอนธรรมะของอาจารย์นั่นเองนะคะ ซึ่ง ในเนื้อความที่ดิฉันฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะเห็นด้วยมากเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าเขารู้จริงคุณอยู่ในกระแสโซเชียลมานานกว่าอาจารย์เบียร์ ทำไมตัวคุณเองไม่เอาความจริงออกมานำเสนอออกมาสอนก่อนอาจารย์เบียร์ ถ้ารู้จริงและจริงๆแล้วนะในองค์กรเนี้ย องค์กรที่คุณอยู่เนี่ยก็มีการขัดแย้งกันอยู่ ก่อนที่คุณจะใช้คำว่าปกป้องพุทธศาสนา โดยการ จ้องจับผิดอาจารย์เบียร์เนี่ย คุณลองหันกลับไปดูองค์กรที่ คุณอยู่ทุกๆองค์กรนั่นแหละนะ ที่ที่พี่เขาพูดถึงอะนะ เนาะ เอาหันกลับมาที่อาจารย์เบียร์ จริงๆอะมัน มัน น่า มันน่าจะเป็นการว่า เออ ตรงนี้ผิดนะ ติงกันได้ แย้งกันได้ บอกกันสะกิดกันได้เนี่ย สังคมมันจะได้น่าอยู่จริงไหม พี่ไม่ใช่มาป่าวประกาศว่าฉันจะฟ้องเธอนะ เฮ้ย ไม่ใช่ คือมาลุมโจมตีมาลุม ด่าทอกันแบบนี้มันไม่น่าอยู่เลย ซึ่งตัวเองเคยเข้าไปฟังแล้วอะนะ ซึ่ง ซึ่งรู้สึกว่า เอ๊ะ เราเป็นผู้ใหญ่กว่าเขา เห็นเด็กๆกำลังจะ ชักจูงคนที่ออกนอกศาสนาที่เคยนับถือและออกไปแล้วอ่ะ ให้ดึงกลับมา แล้วยิ่งเด็กๆรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้อ่ะ หันกลับมาฟังธรรมะ หันกลับมาสนใจธรรมะ ที่ ที่แบบว่า เฮ้ย มัน มันไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยนะ ในประเทศเราอ่ะ ดิฉันไม่เคยเห็นนะ ห้าสิบสอง แล้วไม่เคยเห็นเลยว่า ใครที่สามารถชักจูงให้เด็กๆเข้ามาอยู่ใน ในการนั่งฟังธรรมะได้ ได้นิ่ง แล้วก็รู้สึกมีความสุข พี่ๆที่ฟังแล้วรู้สึกเหมือนดิฉันไหม ดิฉันเพิ่งเคยเห็นปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านเราเมืองเรานะ เพราะว่ามันน้อยมากที่จะเห็นเด็กมานั่งฟังธรรมะ ได้ ได้แบบว่ามี มีความรู้สึกร่วมอ่ะพี่ มีความใฝ่อยากจะปฏิบัติธรรมกับอาจารย์อ่ะ พี่ไม่รู้สึกว่าพี่ดีใจไหม ตัวเองเนี่ยดีใจมากเลย แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศเราต่อไปนี้ต่อให้เราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วอ่ะ นะ เราจะ ดิฉันมองไปถึงอนาคตข้างหน้าว่าลูกหลานต่อไปของเราอ่ะ อ่าฝากอีกนิดนึงตรงตรงไหนเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสได้ไปขออนุญาตอาจารย์เกี่ยวกับ อยากจะแนะนำเพื่อน เพื่อนที่ไปช่วยงานอาจารย์นั่นแหละเนาะอยากให้เพื่อนมีรายได้ในการทำ YouTube เนาะก็เลยขออนุญาตอาจารย์แล้วอย่างเป็นทางการนะคะว่าขอใช้ คอนเทนต์ของอาจารย์ในการแนะนำเพื่อนเปิดเปิดช่อง YouTube เพื่อเพื่อสร้างรายได้จะได้มีรายได้กัน ในการปลดหนี้ตัวเองปลดหนี้ได้แล้วไงก็อยากให้เพื่อนๆได้บ้างอะนะตามคำสอนของอาจารย์เลยเพราะว่า ทำคืนแก่ธรรมดิฉันจะตัดเอาตรงนี้เลยเพราะว่าดิฉันได้แล้ว นะดิฉันมีโอกาสในการปลดเปลื้องแล้วก็ได้ได้สร้างรายได้ที่จะเลี้ยงตัวเองต่อไป ก็อยากแนะนำเพื่อนว่าเออ ทำแบบนี้ทำแบบนี้นะแล้วก็ให้เพื่อนได้มี รายได้ขึ้นจะพยายามก็เลยขออาจารย์ก่อนว่าก่อนที่อาจารย์ไปบวชเนี่ยขอแนะนำเพื่อนให้เปิดสร้างรายได้ได้ก่อน <laughs> โดยใช้คอนเทนต์ของอาจารย์นี่แหละอาจารย์อนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะ มีการนัดคุยกับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะโอเค ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ คือ ด้วยสายตาที่ดิฉันมองอาจารย์นะอาจารย์ก็อยากจะเห็นสังคมเป็นแบบนี้นะคะ สังคมที่ชักจูงกันไปในทางที่ ที่ถูก ในทางที่ไม่ไปเบียดเบียนใคร แล้วก็ มันควรจะเป็น แบบนี้นะคะในรุ่นรุ่นรุ่นต่อๆเราไปเนาะมันจะได้น่าอยู่ ด้วยสายตาของอาจารย์ที่มอง แล้วก็รู้สึกดีใจตรงที่เราบอกว่า เราอยากให้เพื่อนเรามีรายได้ ก็เลยมาขออนุญาตอาจารย์ เปิดช่องให้เพื่อนแนะนำเพื่อนให้เปิดช่องอย่างนี้นะคะแนะนำเพื่อนให้เปิดช่องว่าขั้นตอนการทำ ช่อง นะคะ มีขั้นตอนอะไรบ้าง อาจารย์อนุญาตแล้วขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะไปฟังในคลิปนะคะคือก็ไม่อยากพูดมากดิฉันเป็นคนแบบนี้พูดอะไรเวลาไม่ว่าจะเสียใจดีใจพอพูดพอถึงจุดนี้ปุ๊บน้ำตามันไหล <laughs> อ่อนแอค่อนข้างที่จะอ่อนแอทางโลกมากเลย โอเคไปฟัง
เรื่อง สวัสดีครับโอเคคลิปนี้ผมจะขอพูดถึงเรื่อง ของ ทัศนะของมนุษย์นะครับทัศนคติที่มันแย่ๆในการอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้นะครับ ต้องยกเคสนะครับก็ยกของใครไม่ได้ที่จะแบบพอพูดมาแล้วทุกคนจะเห็นภาพชัดที่สุดไม่ว่าคนที่เราฟังคลิปนี้จะเห็นในทิศทางเดียวกับผมไหม แต่คุณจะเห็นภาพแต่จะเห็นแล้วคิดไปในมุมมองไหนก็แล้วแต่ คนที่ไม่ได้มาฟังนะครับ เคสที่ผมจะยกตัวอย่างก็คืออย่างที่อาจารย์เบียร์โดนเนี่ยอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมโดนตอนเนี้ย เอ่อผมต้องบอกก่อนนะผมจะออกตัวว่าผมจะไม่ไปพูดไปแสดงความเห็นเรื่องของความเชื่อทางศาสนา สิ่งที่ผมจะพูดอย่างนี้ก็คือ ทัศนคติของมนุษย์ด้วยกันเองที่มองมนุษย์ด้วยกันเองนะครับเราก็ตัดสินชี้ชี้ดำชี้ขาวคนอื่น ด้วยทัศนะทัศนะของตัวเองเนี่ย มันมันดูเลวร้ายขนาดไหนนะครับผม อย่างแรกนะครับ เอ่อ เริ่มต้นจากอาจารย์เบียร์โดนเพ่งเล็งเรื่องของรายได้หรือเงินที่ รับบริจาคนะครับผม หลายหลาย channel นะครับหลายช่องทางหลายสื่อโจมตีเรื่องนี้กันอย่างหนักหน่วงนะฮะ แบบเหมือนกับฟันธงแล้วว่า อาจารย์เบียร์ ซัดเต็มเต็มซัดเต็มกราฟเลยเงินเข้ากระเป๋าเต็มกราฟเลยอะไรอย่างนี้นะ แล้วพอวันหนึ่งที่อาจารย์เบียร์เขาก็เอา statement เปิดหน้าโพสให้เห็นหมดทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ ถามว่าเงียบไหมจะเงียบอยู่พักหนึ่งแต่ก็พอเวลาจะโพสอะไรผมก็จะพยายามปั่นเรื่องนี้รวยแล้วใช้หนี้หมดจนรวยแล้วก็ยังพยายามที่จะปั่นเรื่องนี้อยู่เสมอ นะครับคือประมาณว่าไม่พูดไปฟันธงแล้วแต่ก็จะปั่นว่า ประมาณว่าอาจารย์เบียร์หากินกับเงินบริจาคดี พูดง่ายคือให้มีหลักฐานเอาไปกระแทกหน้ายังไงเขาก็จะปั่นเรื่องนี้นั่นหมายความว่าจุดตั้งต้นของการตั้งข้อสงสัยเนี่ยเขาไม่ได้สงสัยเขาแค่ต้องการตีรัวและปั่น เพื่อทำลายนะครับอันนี้คือน่ากลัวนะครับผม สอง ไม่ว่าจะ channel หรือช่องหลายๆช่องในในใน TikTok เนี่ย หรือแม้แต่ในแอปหนึ่งที่แบบว่าเราเราผู้เขาเรียกว่าผู้มีวุฒิภาวะหลายๆคนนะครับไปโพสต์ อะไรก็แล้วแต่ โดยการพิจารณาจากคลิปสั้นๆนะครับผม แต่อีกฝ่ายนึงที่อยู่ใน TikTok เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะ เอ่อเขาดูข้อมูลจนครบแหละแต่เขาต้องการตัดแค่ช่วงสั้นๆแล้วก็เอามาปั่นเพื่อให้คนในสังคมอ่ะ เกิดความสับสนว่าเฮ้ยสรุปแล้วมันคืออะไรแล้วเขาก็ปั่นปั่นกระแสไปเขาโพสต์แทบจะทุกวัน อ่าพูดพูดกันตามตรงก็คือ เอ่อ account พวกเนี้ย เอ่อใส่ร้ายป้ายสีอย่างอย่างชัดเจนนะครับโดยโดยที่ไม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 ่พยายามที่จะพิสูจน์ด้วยทั้งที่สามารถพิสูจน์ได้ นะฮะ คือเนี่ยเนี่ยคือความน่ากลัวของสังคม และและบางคนที่แฝงตัวเข้ามาในเหมือนกับในคราบในคราบของกัลยาณมิตร นะครับแฝงเข้ามาในคราบของกัลยาณมิตรสุดท้ายก็ไม่ใช่ซึ่งเอาตรงส่วนตัวผมเองอ่ะผมอ่ะ รู้สึกในใจตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาไม่ใช่กัลยาณมิตรหรอกเออแต่เขาแค่เห็นว่าณตอนนั้นณเวลานั้นพอเจอได้ได้คุยกันปุ๊บเขาหาข้อที่จะโต้แย้งหรือกดให้ลงแต่กดให้อยู่ไม่ได้เขาเลยต้องตามน้ำเหมือนกับเป็นกัลยาณมิตร แล้วพอมันมีช่องทางอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาสามารถที่จะหาช่องในการเปิดว่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย และเขาก็แปลเปลี่ยนออกมาว่าเออ ไม่ใช่แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเขาก็พยายามที่จะหาช่องในการ จะจะโจมตีเอาผิดโดยที่ เอ่อเขาเรียกว่า ใช้อัตราตัวตนของตัวเองในการพิสูจน์นะครับ บางทีผมก็เลยต้องตั้งข้อสงสัยนะครับคนที่ที่กำลังเป็นประเด็นและแล้วพยายามจะ สร้างประเด็นใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆและพยายามอย่างยิ่งเพื่อจะทำให้มัน เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการเนี่ย ผมเคยตั้งคำถามไปแล้วว่าเออ อีกท่านหนึ่งเนี่ย เปิดตัวว่าเป็นผู้รู้ และและก็คร่ำหวอดอยู่กับความรู้ของตัวเองมาเป็นสิบสิบปีมากประมาณ ประมาณครึ่งชีวิตของตัวเองอ่ะ ผมถามหน่อยถ้า ถ้าถ้าคุณมีของเหล่านั้นอยู่ในตัวตั้งนานคุณเก็บงำไว้ทำไม ถ้าถ้าคุณเป็นคนที่รู้ลึกในสิ่งที่คุณบอก และคุณมีใจที่จะ พิทักษ์ความเชื่อของตัวเองอ่ะ ทำไมมันเงียบจัง ตลอดหลายสิบปีคุณรู้จุดส่วนอะไรของสังคมอ่ะทำไมอ่ะทำไมทำไมคนสังคมถึงเพิ่งมาตื่นเอาตอนนี้ คุณต้องพิจารณาตัวเองก่อนนะที่จะเอาผิดอาจารย์เบียร์เนี่ยจะปิดจะอยู่ไหมวางไว้ก่อนเลยนะ วางไว้ก่อน คุณน่ะพวกคุณน่ะต้องพิจารณาตัวเองก่อนว่าคุณรู้สิ่งนี้มาตั้งนานทำไมคุณถึงไม่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมในเรื่องนี้ได้เลย เอาจริงถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้นะ มีจะมีสักกี่คนที่รู้จักว่าคุณเป็นใคร ผมคนหนึ่งอ่ะไม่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 รู้จัก เออ ใช่ไหมส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยมีชื่อเสียงมานานรู้จักเป็นที่ยอมรับนับถือมาในช่วงระยะนึงเลยนะ แล้วก็ออกตัวว่าจะเป็นผู้ปกป้องอะไรสักอย่าง นะครับสร้างหน่วย เหมือนหน่วยคอมมานโดเลยปกป้องพิทักษ์ ผมอะตั้งข้อสงสัยตั้งแต่แรกแล้วล่ะตั้งแต่เขาเริ่มเริ่มทำอะไรตรงนี้มาเนี่ยผมก็สงสัยว่าคุณจะพิทักษ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แต่ความสามารถของคุณที่คุณใช้ทำมาหากินอ่ะ คุณเคยย้อนกลับไปดูไหมว่า ในวงการที่คุณทำมาหากินอยู่ในอาชีพของคุณโดยตรงอ่ะวงการนั้นน่ะ คุณไปพิทักษ์วงการนั้นก่อน เรารู้ๆกันอยู่ว่าวงการพูดกันตรงๆแล้วคือวงการกฎหมายอ่ะในประเทศเราอ่ะ มันเน่าเฟะขนาดไหนมันขาดความน่าเชื่อถือมันขาดความเคารพจากประชาชนไปตั้งมากมายขนาดไหนมันขาดความเคารพไปตั้งนานแล้วทุกวันนี้ที่ทุกคนแบบไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะว่า ถ้าจะต้องมาค้าคานทางกฎหมายเขาไม่มีความรู้เขาสู้ไม่ได้แต่ลึกๆแล้วทุกคนเคารพไหมไม่มีใครเคารพ ไม่มีใครเคารพแค่พูดออกมาไม่ได้ว่ารู้สึกยังไงถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพูดได้นะบอกเลยว่าเละ เรียกว่า แทบไม่ต่างจาก กระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะพร้อมที่จะเผาทิ้งไปได้เลยอ่ะคือมันไม่มีความหมายกับความรู้สึกของประชาชนไปตั้งนานแล้วเพียงแต่ด้วยความที่อำนาจมันอยู่ในสิ่งนั้นเขาพานไม่ไหวเขาไม่ได้มีความรู้โดยตรง ถึงจะไม่มีความรู้แต่เขาก็รู้ว่าสิ่งที่ถูกเอามาใช้อยู่มันใช้ไม่ถูกต้อง และใช้เพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแต่คนคนหนึ่งที่ออกตัวว่าจะปกป้องอย่างอื่น ปกป้องความเชื่อบางอย่าง แต่คุณยังไม่สามารถปกป้องอาชีพที่คุณทำอยู่ได้เลย แล้วแล้วอะไรทำให้ให้สังคมจะต้องเชื่อว่าคุณจะมาปกป้องหรือมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ก่อนที่คุณจะตำหนิใครอ่ะคุณต้องดูตัวเองก่อนครับดูแวดแวดล้อมที่คุณต้องอยู่อ่ะ มันดีแค่ไหนถ้าสิ่งคุณสามารถบริหารสิ่งนั้นให้ดีได้ทำให้สังคมกลับมายอมรับได้แล้ววันคุณจะมาประกาศตัวว่าจะปกป้องอะไรสักอย่างมันก็มีเครดิตน่าเชื่อถือได้ แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ไงมันแตกต่างเลยคุณปกป้องอะไรตรงนั้นไม่ได้คุณอิกนอกับสิ่งนั้นน่ะ เออคุณอิกนอคุณแค่จับประเด็นที่คุณพึงพอใจจะจับประเด็นเฉยๆคุณไม่ได้จับประเด็นในสิ่งที่ มันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมจริงๆเพราะผมฟันธงเลยว่าสิ่งที่เขาออกตัวว่าเขาจะปกป้องมันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่แม้แต่นิดเดียว เออผมไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมตรงไหนเลยด้วยซ้ำ อืม คือ ง่ายๆสรุปรวบยอดคลิปนี้ผมแค่อยากจะบอกว่าเหล่าบุคคลที่ออกมาแสดงการ เอ่ออคติต่ออาจารย์เบียร์เนี่ย ชีวิตของพวกคุณเองความสามารถที่พวกคุณมีอยู่กับตัวเนี่ย คุณยังไม่สามารถจะลงสังคมได้เลยในระยะตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วคุณแล้ววันนี้คุณจะมาเอ่อแสดงอาการแบบโอ้ยร้อนรนทนไม่ได้ เพราะอยากจะปกป้องแล้วที่ผ่านมาไปไหนฉะนั้นคุณไปสำนึกความความผิดพลาดของตัวเองก่อนผมฟันธงอยู่อย่างนึงนะพวกคุณไม่ใช่คนเลว พวกคุณไม่ใช่คนเลวของสังคมแต่พวกคุณเป็นคนที่มีอัตตาตัวตนและอคติหนาแน่นมากจนเกินไปมันเลยทำให้กลายเป็นว่าสุดท้ายมันกลายเป็นการทำร้ายสังคมทั้งนั้นที่คุณไม่ใช่คนเลวนะ ผมก็อยากจะพูดเท่านี้แหละครับผมก็ฝากไว้ให้คิด แต่ผมก็แน่ใจว่าพวกคุณไม่คิดหรอกเพราะจริงๆแล้วพวกคุณมีวุฒิภาวะมากพอที่จะคิดได้ตั้งนานแล้วแต่พวกคุณไม่คิดเพราะพวกคุณอัตตาตัวตนของพวกคุณมันหนาแน่นมาก ผมเคยบอกไปแล้วผมแม้ผมจะเป็นคริสเตียนนะ แต่สิ่งที่ผมพูดผมไม่ได้พูดในเรื่องของความเชื่อทางศาสนาผมกำลังพูดถึง มนุษย์ที่จะต้องปฏิบัติต่อกันและกัน มันเป็นแบบนี้แหละครับสังคมมันเลยเป็นแบบนี้เสมอมาสวัสดีครับ